สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Powmr ครับ เป็นรุ่น POW-HVM 4.2M 40-24-N นะครับ ตัวนี้ 4,200 วัตต์ครับ ระบบ 24 โวลต์ครับ เปลี่ยนอะไรนะครับในภาค driver ของภาค DC to DC ครับ มีภาค DC to DC เสียนะครับ เราก็ใช้อะไรเบอร์เดิมครับ 82H140 IGBT นะครับ ใช้เบอร์เดิมนะครับ เป็นของแท้จากโรงงานครับ เบอร์ 40T65 นะครับ ถ้าแบบนี้ครับ จ่ายไฟเข้าที่ขั้วแบตครับ เจออาการเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ทิปแน่นอนครับ ไม่งั้นก็ BMS ตัดครับ เครื่องนี้เป็นของคุณอภิชาตินะครับ ส่งเข้ามาจังหวัดยโสธรครับ ผมก็ต่อทั้ง AC in AC out ครับ แบตเตอรี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์ใช้ 410 วัตต์ 6 แผงอนุกรมกันมาครับ แบตเตอรี่ NMC ครับ 100 แอมป์ครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับ ดูที่หน้าจอครับ จะเห็นว่ามีไฟ AC in นะครับ AC out โหลดใช้งานเป็น0ครับ ไฟจากแผงมาที่ 267 ไฟจากแบตเตอรี่มาที่ 27.8 ตอนนี้ผมตั้งเต็มไว้แล้วนะครับ มันตั้งไว้แรงดันชาร์จอยู่ที่ 28.2 ครับ เป็นค่าโรงงาน เนื่องจากว่าเครื่องพวกนี้ เวลาเราจะเปลี่ยนอะไร เราก็ต้องถอดอะไรออกทั้งหมดที่เสียนะครับ แล้วก็วัดสัญญาณ เวลาเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆนะครับ มันจะรีเซ็ตเป็นค่าโรงงานให้นะครับ ค่าโรงงานเมนูที่ 26 ครับ มันเป็น 28.2 ผมก็ใช้ค่าเดิมนะครับ แล้วก็เมนู 27 มันตั้งไว้ 27 โวลต์นะครับ ก็มันเป็นที่ใช้ตอนนี้ครับ ผมใช้แบตเตอรี่ NMC ครับ ก็เลยตั้งเต็มไปที่ 27.5 นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในสถานะแรงดันชาร์จอยู่นะครับ แต่แบตเตอรี่เต็มแล้วครับ มันเลยไม่มีการชาร์จใดๆครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดโหลดดูนะครับ เมื่อเปิดโหลด แดดก็มีนะครับ ไฟแผงต้องจ่ายด้วยครับ ผมเปิดโหลดครับ เปิดโหลดที่ 419 วัตต์ครับ จะเห็นว่าไฟแผงเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น 534 นะครับ ก็เข้าเครื่องจ่ายให้โหลดเลยนะครับ ที่มันมาเยอะกว่าเพราะว่ามันต้องจ่ายไฟเลี้ยงภายในเครื่องด้วยนะครับ ไม่มีการใช้แบตเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดโหลดเป็น 1,900 ครับ ดูนะครับ ใช้โหลด 1,900 พัดลมเร่งแล้ว มาดูว่าไฟแผงจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าไฟแผงมีเยอะครับจะไม่มีการใช้ไฟจากแบตเตอรี่ครับ แต่ตอนนี้นะครับไฟแผงน่าจะได้เท่านี้ครับ 1,700 1,700 จ่ายให้โหลดทั้งหมดครับไม่พอครับก็เลยดึงไฟจาก แบตเตอรี่ ไปเพิ่มนะครับไปช่วยครับ ถ้าไฟแผงมาเกิน 2,000 ครับมันก็จะเหลือชาร์จ ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับตอนนี้แบตก็เต็ม แต่ดูสถานะตอนนี้แล้วครับไฟแผงไม่พอนะครับใช้โหลด 1,900 ไฟแผงมา 1,700 ถ้าเราใช้โหลดไม่เกิน 1,700 ครับมันก็จะ เหลือชาร์จนะครับถ้าชาร์จไม่ได้เพราะแบตเต็มมันก็จะ ไฟจากแผงนะครับก็จะลดกำลังชาร์จนะครับ โอ้สัก 1,200 เนาะ เดี๋ยวลองสลับโหลดดูนะครับ สลับโหลดที่ 1,200 นะครับก็อยู่ประมาณ 1,160 ครับ จะเห็นว่ามันไม่มีการชาร์จครับเพราะว่าแบตเต็มนะแล้วก็ไฟแผงก็เหลือนะครับ ไฟแผงมาได้เต็มที่ 1,700 เมื่อกี้นะครับ มันก็เลยเอาไฟแผงทั้งหมดจ่ายให้โหลดครับเหลือชาร์จด้วยดูที่ลูกศรครับ แต่แบตเต็มนะครับมันเลยไม่มีการชาร์จ เดี๋ยวผมจะลองดึงไฟจากแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ตอนนี้ใช้โหลดที่ 1,150 ครับ ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปที่ 51 แอมป์แล้วนะครับ ผมเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับที่ 3,150 ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปที่ 132 แอมป์แล้วนะครับ ก็ดูกันดีๆครับใครที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม ไม่ว่าจะเป็นลิเธียมฟอสเฟตหรือว่า NMC ถ้า เราประกอบเองนะครับต้องหา BMS ที่ ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าสังเกตตรงนี้ครับใช้โหลดที่ 3,140 กินกระแสแบตเตอรี่ 133 แอมป์แล้วนะครับ ถ้าใครหา BMS 100 แอมป์มาใช้นะครับผมว่าใช้โหลดเท่านี้ BMS ตัดแน่นอนครับ ตัดไม่พอจะทำให้เครื่องพังได้ครับ พังยังไงเพราะว่า เวลาเราใช้โหลดเยอะๆแล้วดึงไฟจากแบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่ตัดนะครับจะทำให้ ภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ ขาดการ จ่ายกระแสและแรงดันมาชั่วขณะนะครับ จะทำให้เครื่องทำงานหนักแล้วก็เกิดการช็อตได้ สายแบตเตอรี่ก็สำคัญนะครับที่จะใช้โหลดได้ถึงขนาดนี้ ตอนนี้เราใช้เป็นอะไรเดิมนะครับก็จะทดสอบโหลดให้พอรู้นะครับว่าเครื่องใช้งานได้นะครับแบตเตอรี่ผม 100 แอมป์ตอนนี้จ่ายเกินตัวแล้วนะครับมาที่ 134 แอมป์กับโหลด 3,140 วัตต์ครับ ดูโหลดที่ 81% ครับแบตเตอรี่ลดลงเหลือ 25.8 ครับ ที่ผมทดสอบโหลดแบบนี้นะครับสายแบตเตอรี่สำคัญมากนะครับสายแบตเตอรี่ที่ผมใช้ตอนนี้ก็เบอร์ 4 AWG ครับเทียบเท่ากับเบอร์ 25 square mil ครับ ขนาดเป็นสายซิลิโคนเบอร์ 4 AWG ยังรู้สึกอุ่นๆเลยครับกับโหลดเท่านี้ ครับ เนื่องจากว่ามันใช้กระแสเยอะ นะครับ135 แอมป์เลย ถ้าจะให้ดีนะครับหาสายทองแดงแท้นะครับเบอร์ 35 ถึงจะใช้โหลดได้เต็มที่ครับ โดยไม่มีปัญหาถ้าใครใช้สายแบตเส้นเล็กๆครับแล้วใช้โหลดแบบนี้ครับเครื่องมัน แรงดันมันจะตกนะครับ แรงดันในด้าน แบตเตอรี่มันจะตกครับพอแรงดันตกมันจะเพิ่มกระแสขึ้นนะครับ เพื่อมันกินกระแสเยอะขึ้นครับจะทำให้อะไรรับไม่ได้ครับ ก็พากันพัง ผมลองดึงกระแสออกจากแบตเตอรี่ครับ เพื่อให้แรงดันแบตต่ำนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบชาร์จดูครับ โหลดที่ 82% ดูนะครับตอนนี้ใช้โหลด 82% ความร้อนที่ภาค charger ครับ อยู่ที่ 29 นะครับ ความร้อนในภาคอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ 41 ครับ สังเกตดูแล้วนะครับความร้อนจะขึ้น 40 41 อยู่นะครับถ้าขึ้น 70 เครื่องจะตัดทันทีขึ้นโค้ด 02 ต้องตรวจเช็คฟิลเตอร์ด้านข้างเครื่องด้วยนะครับมันทำความสะอาดครับ ถ้าเครื่องระบายความร้อนไม่ดีเครื่องก็พังได้ง่ายครับ อันนี้พัดลมเร่งเต็มที่เลย ผมเอามือจับด้านสองข้างนี้นะครับมีการดูดลมออกอย่างแรงเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับผมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ด้วยครับเดี๋ยวลองดูครับ โดยผ่านแอป Sunhouse ครับ โหลดที่แสดงหน้าแอปครับอยู่ที่ 3,400 ครับ 3,418 วัตต์ครับ แบตเตอรี่มีที่ 87% ครับ ไฟด้าน AC มีครับไม่มีการใช้ไฟจากแผงไม่มีครับเพราะว่าไม่ได้จ่ายเข้ามาครับ Wi-Fi เป็นตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวถอดมาให้ดู นี่ครับ Wi-Fi ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ก็ทำคลิป การเชื่อมต่อให้ดูแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานครับ เอาละแบตเตอรี่ลดลงมาเหลือ 25.2 นะครับ พอผมปิดโหลดปุ๊บครับแรงดันจะเพิ่มขึ้นมาทันที ดูนะครับ อย่างที่บอกเลยครับเมื่อมีโหลดเยอะครับแรงดันยิ่งจะตก แต่ถ้าสายแบตเส้นใหญ่ๆครับแรงดันจะตกน้อยมาก อันนี้ผมใช้เบอร์ 4 AWG ก็ถือว่าน้อยอยู่ครับ แต่ก็ทดสอบโหลดให้ดูครับ ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่เหลือที่ 26.7 ครับ ถ้าผมจ่ายไฟเข้าด้านแผง ต้องมีการชาร์จแล้วนะครับ เพราะว่าเราตั้งเต็มไว้ที่ 27.5 ลองดูนะครับ จะเห็นว่าแรงดันเพิ่มขึ้นมาครับ ขึ้นมา 27 แล้วนะครับ มีการชาร์จแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าใจระบบการทำงานของมันนะครับ เราจะรู้ล่วงหน้าเลย ว่า ในขณะนั้นเครื่องจะต้องทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมปิดโหลดไปแล้วเป็น0 วัตต์ แต่พัดลมยังเร่งอยู่ แปลว่าความร้อนภายในตัวเครื่องยังมีอยู่ครับ พัดลมมันก็เลยระบายความร้อน ให้ถึงอุณหภูมิจุดจุดหนึ่งนะครับ มันถึงจะหยุดเองครับ บางคนเป็นกังวลเลยครับ เปิดเครื่องมาพัดลมทำไมไม่ทำงานครับ ถ้าระบบพวกนี้ครับ ถ้ามันมีปัญหามันจะขึ้นโค้ด error เตือนทุกครั้งเลยครับ ถ้าพัดลมเสียจะขึ้น 01 แต่ถ้าไม่มีโค้ดใดๆขึ้นไม่ต้องกังวลครับ เครื่องทำงานปกติครับ ช่างครับทำไมพัดลมเงียบครับ พัดลมไม่หมุนเลยครับ เราไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวไม่เป็นอันหลับอันนอนครับ ปล่อยมันทำงานไปครับ ถ้ามันไม่ขึ้นโค้ด error ใดๆแปลว่าไม่มีปัญหาครับเช่นเครื่องใช้งานปกติ ตอนนี้พัดลมเร่งเบาลงมาแล้วนะครับ แต่ว่าความร้อนเริ่มได้ที่ครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีโหลดแบบนี้ครับ แล้วก็ไม่มีการชาร์จใดๆแบตเตอรี่เต็ม ไม่มีการใช้โหลดอะไรต่างๆ พัดลมจะเงียบเลยครับ จะหยุดสนิทครับ เขาออกแบบมาดีมากอินเวอร์เตอร์พวกนี้ครับ แต่ก็อยู่ที่คุณภาพอะไรด้วยนะครับ คุณภาพตามราคาครับจำคำนี้ไว้เลยครับ ยิ่งแพงยิ่งดีครับ เอาละทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ